เหรียญละ หนึ่งพัน เหรียญสิบ บาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แบบนี้ ใครมีผมรับซื้อไม่อั้นนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ นี่คือเหรียญสิบ บาท สองสีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ อ่าก็เป็นนะครับเหรียญสิบ บาทนะครับที่เราคุ้นเคยนะครับ คุ้นตากันดีนะครับ บางท่านสงสัยว่าเหรียญสิบ บาทนี้นะครับ มีราคาเพราะว่าเป็นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็คือปีลึกนั่นเองถูกหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาชี้จุดเดียวว่าทำไมเหรียญสิบ บาทปีนี้นะครับทำไมถึงราคาแพงนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะปีลึกนะครับ บางท่านสงสัยปีลึกคืออะไรนะครับ ปีลึกก็คือปีที่นะครับมีอายุนะมีอายุเหรียญนะครับ นานหลายสิบปีนั่นเองครับ ก็คือเหรียญที่ผลิตนะครับ นานแล้วครับผมประมาณนี้ครับ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาชี้จุดนะครับชี้จุดแพงนะครับพูดง่ายๆก็คือจุดที่มีราคา จุดที่นักสะสมเขาเล่นหา จุดที่นักสะสมเขาเก็บเขาซื้อ และก็เขานะครับยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะสะสมนั่นเองครับ เราไปดูข้อมูลการผลิตกันเลยครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญนี้นะครับมีขบวนการผลิตทั้งสิ้น สิบสาม ล้านเศษนะครับ เอฟ ซี สิบสาม ล้านเหรียญเศษนะครับ ซึ่งถือว่านะครับก็หลัก สิบ ล้านนะครับ ก็ถือว่ามากมายอยู่พอสมควรนะครับ เอฟ ซี ครับ รูปแบบเหรียญนะครับปกตินะครับเหรียญก็จะประกอบด้วยนะครับ ขอบนอกซึ่งเป็นนิกเกิลนะครับ แล้วก็ด้านในที่เป็นทองเหลืองแบบนี้เลยครับสองสีนะครับ หน้ากับหลังหมุนแล้วนะครับ แบบนี้ครับสลับกันนะครับ หรือพระเศียรกลับนั่นเองครับ บางท่านก็เรียกว่าพระเศียรสลับอ่ะครับ แล้วแบบไหนล่ะที่มีราคาอ่ะถ้าดูแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ก็ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็คงจะไม่มีค่ามีราคาอะไรครับ เอฟ ซี แต่นะครับ เอฟ ซี ครับ เหรียญนี้ผมแค่นำมาให้ เอฟ ซี ดูเพื่อนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับในการประกอบคลิปเฉยๆ แต่นะครับ เหรียญที่จะรับซื้อครับ เอฟ ซี ในคลิปนี้ก็คือเหรียญนี้ครับนี่ครับอีกเหรียญหนึ่งครับนี่ครับ นี่คือเหรียญที่มีราคารับซื้อ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับอ่ามีสองสีเหมือนกันด้านนอกเป็นนิกเกิลด้านในนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้ครับอ่ะทีนี้มาดูครับความพิเศษของเหรียญนี้นะครับ ที่ทำให้เหรียญนี้มีราคารับซื้อ หนึ่งพัน บาทต่อเหรียญทั้งๆที่เป็นสภาพนะครับ ผ่านการใช้งานแบบนี้แหละนะครับเหรียญก็ไม่ได้ใหม่อะไร เอฟ ซี ดูนี่ครับ หมุนไปครับ หมุนไปครับผมช้าๆช้าๆอ่ะช้าๆอีกด้านหนึ่งนี่ครับ นี่คือนะครับเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระเศียรตรงครับ เอฟ ซี พระเศียรตรงครับ บางท่านเรียกนะครับเรียกง่ายๆว่าหัวตรง เอฟ ซี อ่ะนี่คือเหรียญสิบบาทพระเศียรตรงครับ เอฟ ซี ตรงกันเป๊ะเลยนะครับตรงกันข้ามแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับนี่คือรูปแบบเหรียญที่มีราคานะครับซึ่งถ้าใครมีแบบนี้ห้ามนำไปใช้เด็ดขาดนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าเหรียญของท่านนะครับมีราคาเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมหลักพันเลยนะครับถ้านำไปใช้นะครับราคาก็อยู่แค่ที่หน้าเหรียญก็คือสิบบาทนั่นเองครับใครมีเหรียญลักษณะแบบนี้ติดต่อมาได้ที่ช่อง Super Coin Channel ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ เอฟ ซี ก็โทรศัพท์มือถือสแกนเข้าไปเลยนะครับและก็ถ้ามีเหรียญแบบนี้จริงนะครับต้องนะครับบอกว่าช่องเรานะครับยินดีรับซื้อจริงแน่นอนครับเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับคลิปนี้ต้องขอตัว เอฟ ซี ทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ